เข็มทิศช่วยอะไรได้ครับ
ตอนนี้เราหลงค่ะ
ผมว่าเดินย้อนกลับไปดีกว่า
เรากลับไปที่เดิม
ได้ยัง
ไม่ได้ครับเขาเดินมาทางนี้แล้วครับ
เอา
หวังว่าฝนคงไม่ตก กลับทางนู้นครับ
ไม่มีใครหลงแต่พวกเราหลงขำค่ะ
เข็มทิศเนี่ย
เข็มทิศช่วยอะไรได้ครับ
ตอนนี้เราหลงค่ะ หลงละลุ
ตอนนี้เรากำลังหารถกลับอยู่ครับ
ลงมุกสเก็ตนะเนี่ย
เรา
มุกสเก็ต
นายทหารกำลังนำทางเราไปนะครับเข้าใจว่าเราต้องเลี้ยวขึ้นอีตรงนู้นครับ
อ่ะ น่ะใช่
ใช่ทางเดิม
ผมว่าเดินย้อนกลับไปดีกว่า
เดินกลับไปทางเดิมเหรออาจารย์ เดินย้อนกลับทางเดิมดีกว่า
คืนนี้เราอาจจะต้อง
ดีที่สุด
นอนนี่
ok
นะ
อย่ากังวลนะอย่ากังวลกูหักกิ่งไม้มาเป็นระยะทางแล้ว เรากลับไปที่เดิม โอ้ ปลอดภัยโคตร
ไหนกล้องแกมาถ่ายบ้าง
เงียบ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  ทางนี้ไม่ใช่อาจารย์เราเลยเราเดินตรงมา มันคือเสียงแห่งความหวัง
เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บนึง
เขาเรียกว่ามั่นใจในตัวเอง ไปดูโฆษณาน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวกินกล้อง มั่นใจในตัวเอง